อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ก็ เอาเกจน้ำยามาใส่นะ ใส่ก็เกือบถึงสามร้อยนะ เดี๋ยววันที่เปิดแอร์ดูอีกทีครับ หลอกช่างหรือว่าอาการ หรือ เอ็กแปน ตามพี่เข้าพี่ออกนะ อ่ะโอเคมาวัดหน่อยครับบางทีไม่ชัวร์ นานไหมพี่ถึงกระพริบ
ไม่มันไม่ได้เป็นบ่อยครับที่กระพริบอะ นานๆเป็นทีครับ
เริ่มดูดน้ำยา
แล้วก็เครื่องก็จะดับไปเลย
เริ่มดูดน้ำยานะครับอ่าลงนะครับ เดี๋ยว อ่ะลงต่ำนะ อืม รอขึ้นก่อนนะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ใช่นะครับ อาจจะหลอกช่างหรือเปล่า โอเค ใช่ใช่ วัดสามร้อยอยู่ อ่ะ ปิดก่อนครับพี่ โอเค ชัวร์ครับ ไม่ผิด นึกว่าวิเคราะห์อาการผิด ปิดรีโมทแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวจะล็อกน้ำยากันนะครับ นึกว่าช่างวิเคราะห์อาการผิด ก็ปิดเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยว ต่อไปก็จะปั๊มดาวน้ำยาก่อน ล็อกท่อสองหุ่นก่อนนะครับ สวิตช์วาล์วกัน ขันฝาไว้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวตัวนี้อีกทีนะครับตัวนี้ อืม อ้าว คนละไซส์อ่ะ อืม เดี๋ยวนะ หัวไม่ใช่นะโอเคครับสรุปหกเหลี่ยมขันไม่ได้นะครับ ขันไม่ออกเลย เกลียวมันหายไปเลย หกเหลี่ยมมันเกลียวมันหายไปเลยนะครับ โอเค นี่มีทางเดียวนะต้องปล่อยน้ำยาทิ้งนะครับ ล็อกไม่ได้ โอเคก็ล็อกได้แค่สองหุ่น ปล่อยน้ำยาออกนะครับ แล้วก็แวคคัมแล้วก็เดี๋ยว ไม่ได้เลยโลล็อกไม่ได้ล็อกได้แค่สองหุ่นเท่านั้นครับ รอปล่อยน้ำยาออกเบาๆนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ปล่อยยาหมดแล้วก็ทำการแวคคัมนะครับ แวคคัมกัน ตอนนี้นะครับเครื่องแวคคัม โอเค ครับสักยี่สิบสามสิบนาทีนะครับ ไล่ ความชื้นนะฮะ ต่อน้ำยานะครับ เลือกเสร็จแล้วปิดเครื่องนะครับ ต่อ ปน้ำยาอุดรอยรั่วไปนะครับ เปิดเกียร์นะครับ เปิดน้ำยาให้หมดกระป๋องเลยนะครับ ปล่อยจนกว่าจะหมดนะครับ เราเปิด อัดน้ำยานะครับ อา สามสองเข้าไปนะ ไล่น้ำยารั่วเข้าไปนะครับ จะหลายขั้นตอนอยู่ เติมน้ำยาให้ได้ระดับ จนกว่าหยุดไหลนะครับแล้วก็เตรียมรันเครื่องอีกทีนึง แล้วก็เปิดแอร์นะครับ งานดูดน้ำยานะครับ น้ำยาให้เต็มนะครับครับนี่เติมเหลือ ร้อยห้าสิบ พี ไอ นะ กระแสอยู่ที่สามแอมป์นะครับ อากาศเริ่มเย็นนะครับ
นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ ตอนนี้วัดความร้อนนะครับ หน้าคอยนะครับสามสิบเก้าจุดหนึ่งนะครับเก้าจุดสอง กระแสแอมป์ก็สามแอมป์นะครับ ประมาณนี้อากาศเย็นนะครับ แอร์อยู่ในร่มแล้วตอนนี้ ถ้าอากาศร้อนก็จะจะ speed มากกว่านี้นะครับ ขึ้นสามสิบเก้า สี่สิบถือว่าโอเคแล้วนะความร้อน น้ำยาก็อาจจะ
ไอ้ถ้าอยู่ถ้าฝั่งนี้ไม่ร้อนเนี่ยมันก็จะทำงานประมาณนี้
ใช่ใช่
ไม่ไม่ทำงานหนักมาก
ใช่จะไม่ทำงานหนักมากครับ โอเค เรียบร้อยครับ โอเคครับยังไงก็ว่าจินประโยชน์นะครับสวัสดีครับ
ข้อดีคือของเขามันจะประหยัด
ครับ ใช่ ใช่ร้อนหน่อยก็บูทที่ห้าแอมป์นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ห้าแอมป์ถือว่าโอเคแล้ว ความร้อนก็ไม่เกินสามสิบเอ้ยสี่สิบหกเนาะ สี่สามสี่สี่สี่หก เดี๋ยวสักพักก็จะลดรอบลงนะครับ ท่อไปแล้วก็กลับเริ่มฉ่ำ ความร้อนก็มากแน่นอน